สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์มัทุลีจะมาชวนเด็กๆนะคะ ไปคุยกันในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนสำหรับน้องๆป.1 ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะยากง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันที่เรื่องของการเรียงลำดับจำนวนค่ะสำหรับจำนวน 11 ถึง 20 นะคะ ก็จะเหมาะกับน้องๆป.1 พอดีนะคะสำหรับการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ในขั้นแรกนะคะ เด็กๆจะต้องทำการเปรียบเทียบจำนวนเสียก่อนนะคะ เพื่อดูว่าจำนวนใดมากกว่า แล้วก็จำนวนใดน้อยกว่านะคะ ขั้นที่2ก็คือเด็กๆจะทำการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากมากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากก็ได้นะคะ ตามที่โจทย์กำหนดหรือตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะกำหนดให้ 17 11 13 และ 15 ขั้นแรกค่ะ เราก็ไปดูว่า 17 อยู่ตรงไหน 11 อยู่ตรงไหน 13 แล้วก็ 15 อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะเห็นว่า 11 น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ 17 มากที่สุด ระหว่างทางก็จะมี 13 และ 15 ดังนั้นถ้าต้องการเรียงจากมากไปหาน้อย ก็จะได้เป็น 17 15 13 และ 11 นะคะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จะมี 14 12 19 16 14 12 19 16 เราก็จะเห็นว่า 12 นั้นน้อยที่สุด แล้วก็19 นะคะ ขออภัย 19 นั้นมากที่สุดนะคะเมื่อต้องการเรียงจากน้อยไปหามาก ก็จะได้เป็น 12 14 16 และ 19 นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะตอบคำถามในการเรียงลำดับได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ เราจะเรียงจากน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นหาตัวที่น้อยที่สุดนะคะ เราก็เรียงไปหาตัวที่มากที่สุด เด็กๆดูนะ เด็กๆต้องตอบให้ได้ก่อนที่มดนะคะ จะไปถึงถุงน้ำตาลนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้ามดกินน้ำตาลแล้วเรายังตอบไม่ได้ เราก็จะแพ้นะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะดูซิว่าจำนวนที่น้อยที่สุดเรียงไปหามากที่สุดจะเป็นอย่างไรนะคะว้ายถึงแล้วนะคะทุกคนคำตอบที่ได้ก็คือ 11 13 15 และ 18 นะคะคนที่ตอบได้เก่งมากๆ คนที่ยังตอบไม่ได้ฝึกฝนอีกนิดนะคะ สู้ๆจ้าคำถามต่อไปค่ะ 19 12 17 และ 14 ยังคงเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ดูซิว่าจำนวนใดน้อยที่สุด และจำนวนใดมากที่สุดนะคะเด็กๆลองดูซิ ถึงน้ำตาลแล้วนะคำตอบก็คือ 12 14 17 และ 19 นะคะ คำถามใหม่แล้วค่ะ 17 13 16 และ 20 ค่ะ ครูปล่อยมดให้เดินออกมาแล้วนะคะ เด็กๆต้องเรียงจำนวนจากน้อยไปหามาก จะได้คำตอบว่าอะไรจะถึงแล้วนะ จะถึงแล้วนะ คำตอบก็คือ 13 16 17 และ 20 นั่นเองนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรายังคงฝึกเรื่องของการเรียงจากน้อยไปหามากกันอยู่ ข้อนี้อะไรน้อยสุดนะคะ เรียงไปหาจำนวนที่มากที่สุดถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 เจ้ามดจะถึงถุงน้ำตาลแล้วนะคะทุกคน คำตอบก็คือ 10 นะคะ ตามด้วย 14 16 และ 18 มากที่สุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ข้อนี้ยังคงเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ อะไรน้อยที่สุดนะคะ อยู่ก่อนเลยนะคะ อะไรน้อยที่สุดนะคะ ถึงแล้วนะคะเด็กๆ ปริง คำตอบนั้นก็คือ 11 12 13 และ 14 จ้า คราวนี้เราลองเปลี่ยนกันบ้างนะคะ เปลี่ยนมาเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ มาเรียงจากมากไปหาน้อย มากที่สุดมาก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วมดเดินแล้วนะคะทุกคน เตรียมตัวให้ดี ได้คำตอบแล้วหรือยัง สู้ๆสู้ๆมาแล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ 19 17 14 และ 10 นะคะ เก่งมากๆเลย ฝึกอีกหนึ่งข้อนะคะ ยังคงเรียงจากมากไปหาน้อยค่ะ ข้อนี้จะเรียงได้ว่าอย่างไรนะคะ จะเรียงได้ว่าอย่างไร เด็กๆลองดูสิคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว คำตอบนี้ก็คือ 18 16 15 และ 12 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เรายังคงเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ เด็กๆ ครูให้มดเดินออกมาแล้ว ครูให้มดเดินออกมาแล้ว เด็กๆสู้ๆนะคะ อะไรมากที่สุด ไปหาน้อยที่สุด ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เฉลยคำตอบมาแล้วค่ะ คำตอบก็คือ 20 18 13 และ 10 นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน กำหนดให้จำนวน 4 จำนวนนะคะ ยังคงเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อยมดมาครึ่งทางแล้วทุกคนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบในที่นี้ก็คือ ชะดา 19 นะคะ ตามด้วย 16 ตามด้วย 14 และปิดท้ายด้วย 11 นั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลย ให้ลองฝึกอีกสักหนึ่งข้อยังคงเรียงจากมากไปหาน้อยค่ะทุกคน อะไรมากที่สุดนะคะ อะไรมากที่สุด มาแล้วนะ ได้คำตอบหรือยัง ถ้าได้แล้วคำตอบจะตรงกันไหมไปดูกันนะคะ คำตอบก็คือ 18 16 15 และ 10 นะคะ สำหรับคำตอบทั้งหมดนะคะ เด็กๆเก่งมากๆ เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนทบทวนนะคะ อาจารย์มัทุรีเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ